อุ๋มเฮามาเบิ่งคะแนนของเฮาดีกว่าว่าตอนนี้เฮาได้อันดับที่ใดแล้วก็ผู้ใดสิได้หลายก็กัน โอเค สำหรับเพื่อนๆผู้ใดที่ยังบ่ได้สะสมคะแนนเพื่อสะสมพีฮีโร่ตอนนี้ก็ยังทันอยู่เด้จ้า เพราะว่ามีเวลาร่วมสนุกให้ฮอดวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ้า สะสมซาก็บ่ได้แปลว่าสิมีสิทธิ์ได้รางวัลหน่อยก็สะสมตอนนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้ iPad อยู่เด้จ้า แม่แล้วจ้า แล้วบ่แม่นว่ามีแต่เด็กน้อยเท่านั้นที่สิร่วมสนุกได้ กิจกรรมนี้บ่ได้จำกัดแค่เด็กน้อยเท่านั้นบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ลุงป้าน้าอา หรือคนทั่วไปก็สามารถสะสมคะแนนได้จ้า สำหรับคนใดที่อยากสะสมคะแนน วิธีดาวน์โหลดหรือลงทะเบียน ก็สามารถไปเบิ่งคลิปเก่าของน้องอุ๋มอิ๋มตามลิงก์นี้เลยจ้า ส่วนการคำนวณสิทธิ์สิคำนวณจากการที่เฮาซื้อ ดัชมิลล์คิดเป็นแพ็กซีกล่องดังนี้จ้า หนึ่งแพ็คเท่ากับหนึ่งสิทธิ์คือหนึ่งสิทธิ์ในการหมุนวงล้อเพื่อเฮาสิได้สะสมพีฮีโร่หนึ่งโตพีฮีโร่หนึ่งโตเท่ากับหนึ่งคะแนนจ้า ส่วนของรางวัลมีดังนี้จ้า รางวัลสะสมพีฮีโร่ครบห้าสี รับดัชมิลล์คิดหนึ่งลังและตุ๊กตาพี่ฮีโร่หนึ่งตัว รางวัลนี้เฮาสามารถแลกได้ทันทีหลังสะสมพีฮีโร่ครบห้าสีจ้า และยังมีรางวัลประจำเดือนถ้าเฮาอยู่เป็นรางวัลแบบสุ่มสิสุ่มจากผู้ที่ลงทะเบียนกันทุกคน ผู้โชคดีสิได้รับเชือกกระโดดไฟฟ้าเสี่ยวหมี มูลค่า สามพัน บาท เดือนละสองรางวัล ยังบ่เบิดเพียงเท่านี้เด้อจ้า ยังมีรางวัลใหญ่ท้ายกิจกรรมถ้าเฮาอยู่ โดยสิคัดเลือกจากผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด สิบ อันดับแรกดังนี้จ้า อันดับที่หนึ่งถึงสามได้รับ iPad เจ็ดสิบจุดสอง นิ้ว บวก Apple Pencil อันดับที่สี่ถึงหกได้รับ Apple Watch Series สาม อันดับที่เจ็ดถึงสิบได้รับเชือกกระโดดไฟฟ้าเสี่ยวหมีจ้า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถตรวจสอบอันดับคะแนนของเจ้าของและอันดับคะแนนของ สามสิบ อันดับแรก และเบิดเวลาให้เข้าร่วมกิจกรรมวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จ้า อย่าลืมมาสะสมคะแนนเพื่อสะสมพีฮีโร่เพื่อแลกของรางวัลมากมายนำกันกับน้องอุ๋มอิ๋มนะจ้า บ๊ายบาย โอ้